รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
มาถึงนักร้องคนต่อไปนะครับเธอมีอาชีพเป็นถึงทหารแล้วนอกจากจะเป็นทหารแล้วเป็นคนที่ประกอบอาชีพถึง5อาชีพด้วยกัน เธอทำอะไรบ้างมาพบกับน้องนะโมครับ เราเคยเจอนโมแล้วแต่ว่านโมสวยขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้นะคะแนะนำตัวเลยลูกนโม
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิตยาแซ่ตั้งนะคะชื่อเล่นชื่อน้องนโมค่ะประกอบตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นทหารดุริยางค์ค่ะ
อยู่กรมดุริยางค์ทหารบกนั่นเองนะครับนอกจากเป็นทหารแล้วเธอยังมีอาชีพอีกหลายอาชีพทีเดียวเช่น
เป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
เป็นครูสอนนาฏศิลป์
เป็นนักร้องอิสระค่ะ
เป็นนักร้องอิสระ
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์ด้วย
แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
มองจากโหงวเฮ้งผู้หญิงมองออกว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไร
ทำไม
ถ้าทำเกี่ยวกับอาชีพนี้รับรองว่ารวยแน่นอน
อะไร
ครับ
อาชีพเสริมสวย
ทำไมครับ
มันคล้องจองกับชื่อเขาไง
ทำไม
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
คุณพ่อครับคุยเรื่องนโมดีกว่า
ดีค่ะครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วทางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณตาคุณยายไม่อยากให้ทำงานเป็นนักร้องเลย
ใช่ค่ะที่ทำเพราะอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยค่ะ
พิสูจน์ยังไงคะ
ก็คือคุณตาคุณยายเนี่ยไม่ชอบให้นโมเป็นนักร้องไม่ชอบให้เป็นแดนเซอร์เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาจะบอกว่าเต้นกินรำกิน
แต่ตอนนี้พิสูจน์ได้แล้ว
ค่ะพิสูจน์ได้แล้ว
คุณตาคุณยายยอมรับแล้ว
ค่ะ
โอ้
ที่พิสูจน์ได้ก็เพราะว่าใช้อาชีพของการร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะเข้าไปบรรจุเป็น ราชการค่ะ
โอเคเป็นนักร้องไปแล้วแดนเซอร์ล่ะเป็นได้ไง
แดนเซอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแดนเซอร์เนี่ยเป็นอาชีพแรกของนโมเลยไปเต้นกับเขาอะไรเงี้ยแล้วพอนักร้องเบี้ยวงานบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่าแดนเซอร์คนไหนที่พอจะร้องได้บ้างหัวหน้าวงเขาจะบอกเนี่ยมีน้องคนหนึ่งร้องเพลงได้เราก็เลยไปร้องคั่นก่อนรอนักร้องมาหลังจากนั้นงานแดนเซอร์ก็น้อยลงค่ะเป็นงานร้องเพิ่มขึ้น
นี่ไง เสื้อผ้านี่ตัดเองหรือยังไง
ก็มีรับเขาด้วยแล้วก็ซื้อ pattern ให้เขาตัดเพราะด้วยความที่เราเป็นนักร้องเนี่ยค่ะเราก็ชอบแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆอยู่แล้วเราก็เลยมีลู่ทางที่จะทำมาหากินเพิ่มได้อีก
นี่อย่างชุดนี้ออกแบบเองเลยป่ะ
ชุดนี้ก็ตัดเองค่ะออกแบบเองเป็นคนออกแบบเองไปซื้อผ้าเองแล้วก็บอกป้าว่าตัดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงป่ะเนี่ยน้ำโมชุดนี้
จริงจริง
หนูออกมายืนดู
สวยมากเลย
พี่โน่ตอนที่น้องเดินมาหนูชอบปิ๊งชุดเขาก่อนเลยนะ
สวยมาก
เอาผ้าไทย
สวยมากเลย
ใช่ค่ะซื้อผ้าเองไปเดินซื้อผ้าเองแล้วก็ออกแบบเอง
สวยสวย
ดูมันเป็นไทยดีด้วย
ใช่ค่ะจะซื้อชุดน้องนโมแล้วก็ให้น้องนโมมาสอนนาฏศิลป์จ๊ะจ๋าที่บ้านด้วยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีเลยโมก็เป็นครูสอนนาฏศิลป์นะคะก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นนางรำด้วยค่ะก็เรียนกับครูด้วยครูเห็นว่าเรา พอเป็นอะไรเงี้ยก็ช่วยสอนลูกศิษย์ต่อต่อกันแหละเราก็เลยได้วิชาตรงนี้มาด้วยค่ะ
สอน4คนนี้ดีกว่า นาฏศิลป์นะเอาแบบเบสิกก่อนเลย4คนออกมาเลยมา
ตั้งวงก็มี3ระดับค่ะมีตั้งวงล่างนะคะตั้งวงล่างตั้งวงนี้
นิ้วชิดนิ้วชิดจะให้น้องเขาจับมืออีกแล้ว
จับนี่ มือแข็งไปนิดนึงนะคะ
โอ๊ยอย่าไปดัดเลยนิ้วดัดสันดานก่อนดีกว่า
เพราะว่าจะมือแข็งครับอย่างอื่นก็แข็ง อะไร
หัว
กล้ามนี่ไง
อันนี้ก็จะเป็นวงล่างนะคะวงล่างก็จะอยู่ตรงช่วงนี้ตรงเข็มขัดที่ว่า แล้วก็เป็นวงกลางค่ะ วงกลางก็จะออกตรงนี้นิดหนึ่งวงกลางนะคะวงกลางผู้หญิงก็จะ นิ้วก็จะอยู่ประมาณไหล่วงบนก็ผู้หญิงจะอยู่ที่หางคิ้วผู้ชายก็จะสูงกว่าผู้หญิงนิดนึงนะคะสูงไป <laughs> ประมาณศีรษะใช่ค่ะถ้าจีบก็จะมีจีบหงาย
จีบหงาย
จีบหงายแบบนี้นะคะประมาณข้อที่สอง
ข้อที่สอง
สวย จีบหงายจีบคว่ำ
จีบคว่ำ
ค่ะอันนี้ปลกหน้าค่ะ
ปลกหน้า
อันนี้ปลกข้าง
ปลกข้าง
ใช่ปลกข้างตรงประมาณหางคิ้วนะคะ
แต่พี่สมจิตเนี่ยเขาอยากจะให้น้องสอนอยู่ท่าหนึ่งเป็นท่าจีบเหมือนกันเขาทำอย่างเงี้ย
จีบ
เท่าไหร่ก็ไม่ติด
โอ้ย
จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ถ้ามีพื้นฐานกันแล้วเพลงมา
เอาเป็นตั้งวงค่ะ
ลำสวยสวย
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะผมว่า แหม ป้อนี่เก่งเลยนะแหม ลำป้อนี่สุดยอดเลยนะ
วนอยู่คนเดียว
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบเรื่องป้อ
เขาลำสวยอ่ะเนอะคนพอเป็นลำเป็นเนี่ยมันจะออกมาแล้วมันจะสวย
เนาะคนลำเป็นอะไรไงก็ดูสวยอ่ะ
ก็จะ
นี่คนนึงนี่ก็อีกคนนึงนี่ก็ลำสวย
ความใฝ่ฝันเลยค่ะก็คืออยากรำคู่กับพี่ชยาจริงๆแล้วอยากมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คืออยากเป็นลิเก
มาเลยมาเลยมาเลยคนลำเป็นสองคนลำแล้วมันจะสวยขนาดไหนเอาเพลงมาเลยครับ เดี๋ยวก่อนพอก่อนเดี๋ยว ไม่ได้เห็นภาพนี้นานแล้ว เหมือนอยู่ในบาร์รำวง ไม่ใช่กูไม่จ่ายเงินกูไม่จ่ายเมาจากไหนไม่รู้กูจะขอเต้นด้วย
ทุกวัดจะต้องมีตัวแบบนี้หนึ่งตัว ขอบคุณมากนะ
โอ้น่ารักมากขอบคุณคุณเอครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับทางรายการวางเงินไว้ให้หนูก่อน 5,000 บาท วงล้อแจ้งเกิดครับ นโมจะร้องเพลงอะไรลูก
บุญพลาค่ะ
ว้าวแล้วจ๊ะจ๋าล่ะคะ
ขอเพลงขอจันค่ะ
เอาละครับจะเป็นอย่างไรมาพบกับนโมก่อนเลยนะครับผู้เข้าแข่งขันของเรากับเพลงบุญพลาครับ
วันนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวสวยอย่างคุณนโมต้องมาเจอกับสาวหวานอย่างคุณจ๊ะจ๋าตามลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ